หลักหก อ
ว่ามึงเจ็บอยู่
อแรก อาหาร รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อสอง ออกกำลังกาย ควรออกอย่างน้อย วันละสามสิบ นาที อสาม อารมณ์ รู้จักการควบคุมอารมณ์ อสี่ อนามัยสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมดี ชีวีแข็งแรง อห้า อโรคยา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อหก อบายมุข งดเว้นบุหรี่ สุรา สารเสพติด และการพนัน